สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ บทนี้นะครับผมจะมาสอนการทำแบบ BGP Weight นะครับ ซึ่ง BGP เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร CCNP และ CCE นะครับ คนที่จะสอบ CCNP หรือ CCE นะครับ ต้อง config BGP เป็นแล้วผมจะมาสอน การเลือกเส้นทางด้วยการใส่ค่า weight ลงไปนะครับ โอเค ก่อนอื่นให้เราวาดภาพหลักนะครับ ผมใช้ตัว GNS 3 วาดไว้ แล้วผมก็เซต IP address ไปครบทั้งหมดแล้ว ให้ดูนะครับ อย่างตัวเราเตอร์ R1 เนี่ย ผมวาดตามภาพนี้กันนะครับ ให้ดู โชว์ IP interface brief ให้ดูนะครับ ก็คือทั้ง 3 interface เนี่ยมี IP ครบแล้ว นะครับ F0/0 เป็นเบอร์ 10.1 F0/1 เป็น 10.5 นะครับ F1/0 เป็น 1.2.254 ก็คือตามภาพนี้ ก็คือตามภาพนี้ R1 นะครับ จะมี 3 interface ตามนี้นะครับ 10.1 10.5 แล้วก็ 1.2.1254 R2 เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น 10.2 10.9 แล้วก็ 1.2.2254 R3 ก็เหมือนกัน ก็ผมวาดภาพตามนี้แล้ว แล้วผมกำหนดเพิ่มเติมคือให้เราเตอร์ R1 เนี่ย AS 100 เราเตอร์ R2 นะครับ AS 200 เราเตอร์ R3 AS number 300 นะครับ ก็จะให้ config เป็น BGP ก่อนเรามาเริ่มต้นการ config BGP กันก่อน นะครับเอาตามนี้เลยนะครับ ผมก็ config มีนั่นนะครับ ก็พิมพ์นะครับ router BGP ก็ใส่ number ตัวเองนะครับ 100 นะครับ แล้วก็ใส่ neighbor ว่า neighbor คือใครนะครับ เอา neighbor เป็น R2 ก่อนนะกัน neighbor คือ 10.10.10.2 remote AS นะครับ AS ของ 10.2 ก็คือ 200 นะครับ แล้วก็ neighbor 10.6 16 R3 นะครับหัวเลขคือ 300 นะครับ อันนี้ประกาศ ว่าเพื่อนบ้านคือใคร แค่บอกว่า S number ของเราเบอร์ 100 นะแล้วเพื่อนเราเนี่ย S 200 กับ S 300 แล้วก็ประกาศเหมือน dynamic ทั่วไปครับ ประกาศ network ตัวเองนะครับเขาประกาศเลยครับ network นะครับ 192.168.1.0 นะครับ ถ้าเป็นตามคลาสไม่ต้องใส่คำว่า mask network 10.10.10.0 นะครับ mask นะครับ 255 255 255.252 นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น 10.4 ประกาศให้ถูกต้องนะครับ ประกาศเป็น Network กับ Subnet Mask ให้ถูกต้อง เห็นไหมครับ อันนี้ Network เบอร์ 1 กับ 2 Network คือเบอร์ 0 นะครับ ส่วน 5 กับ 6 Network คือ 10.4 นะครับ อันนี้ของ R1 ผมประกาศเสร็จแล้ว ต่อไปของ R2 ต่อนะครับ R2 ต่อ เหมือนกันครับ R2 ผมเซต IP หมดแล้วนะ ผมก็ config terminal เหมือนเดิมนะครับ router BGP 200 นะครับเป็น number ตัวเอง แล้วก็ neighbor บอกว่าเพื่อนบ้านคือใครนะครับ neighbor เอา R1 ก่อน R1 คือ 10.1 10.10.10.1 remote AS นะครับ คือเบอร์ 100 แล้วก็ neighbor R3 คือ 10.10 นะครับ neighbor คือเบอร์ 300 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ network ประกาศตัวเองนะครับ 10 เอา 192 ก่อนนะกัน .168.2.0 นี่เป็น class 4พอดีเห็นไหมครับ up ทันทีนะครับ แล้วก็ network 10.10.10.0 mask 255 255 255.252 แล้วก็อันนี้ 10.8 นะครับ 9 กับ 10 network เบอร์ 8 นะ โอเค ต่อไป R3 ครับ ผมก็เข้าโหมด config เหมือนกัน IP ผมใช้ด้วยหมดแล้วนะครับ ก็พิมพ์นะครับ router BGP อันนี้ S 300 นะครับ neighbor 10.10.10.5 remote AS 100 แล้วก็ neighbor 10.9 นะครับ remote AS 200 นะครับแค่บอกว่าเพื่อนคือใคร แล้วก็ดู R2 นิดนึงนะครับ โอเค ถูกต้องอ่ะต่อไปนะครับ R3 ก็ประกาศ network ตัวเองเหมือนกันเราก็ประกาศ network 192.168.3.0 นะครับ แล้วก็ network 10.10.10.4 นี่ใส่ mask นะครับ 255 255 255.252 แล้วก็ 10.8 โอเคตอนนี้ผมประกาศครบทั้ง 3 ตัวแล้ว ผมมาดูตรวจสอบเรื่องของ routing นะครับว่าขึ้นหรือเปล่า show IP route นะครับ มีตัว B มานะครับ ผมจะดูเฉพาะ BGP นะครับ show IP route BGP นะครับ อันนี้ของ R1 นะครับ ให้สังเกตว่า R1 เนี่ย นะครับ R1 นี่ของ R1 นะ จะไป1ก็จะไปจุด2เนี่ย ไปทาง 10.2 R1 นะครับ จะไป1 9 2 ไปทาง 10.2 นะครับ ไปบนสามไปทาง 10.6 นะครับ ทีนี้มาดู R2 มั่ง นะครับ show IP route BGP นะครับ โอเค ผมจะเล่น R2 ให้ดูนะครับ R2 เนี่ย ผม show IP route นะครับ มันบอกว่าไปทาง 1.2 ไปทาง 10.1 เอาง่ายๆ คือตอนนี้ R2 เนี่ย จะไปหาวงนี้นะครับ ไปทาง R1 ไปทาง R1 นะครับ ผมโชว์ IP BGP ให้ดูนิดหนึ่ง ไปตรงนี้ให้ดูนะครับ ผมโชว์ IP BGP นะครับ โชว์ IP BGP ตรงนี้จะเห็นว่า มันจะบอกว่าอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ EIGRP ก็เหมือนโชว์ IP EIGRP topology นะครับ ถ้าเทียบกับ ตัว OSPF ก็เหมือนโชว์ IP OSPF database เหมือน ดูว่าจะไป network ไหนไปทางไหนได้บ้าง ผมโฟกัสที่ 10.1 เอ้ยครับ ผมโฟกัสที่ 192.8.1.0 นะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่าไปได้ 2 ทาง ทีนี้เส้นทางที่มันจะเลือกก็คือดูเครื่องหมายมากกว่า นี่คือ best ตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็คือความหมายคือจะเลือกทางนี้ครับ 10.1 เห็นไหมครับ 10.1 นะ ผมจะเปลี่ยนเส้นทางนะครับผมช่วย BGP 10.10.10.1 ให้เห็นชัดเจน นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนปุ๊บ นี่นะครับ มันจะบอกว่าช่วย IP BGP นะครับ นี่คำว่า best นี่นะครับ ผมอยากให้เห็นค่าค่าหนึ่ง นะครับ ค่าค่าหนึ่งตรงนี้ ไอ้ตรง 10.1 เนี่ยครับ ทุกทีนะครับ 192 ทุกที ผมใส่เบอร์ผิด นะครับ 192.168.1.0 นะครับ จะให้ดูว่ามันบอกว่าไปทาง 10.1 นะครับ ผมอยากให้ดูค่านี้หนึ่งว่าค่า metric เป็น0นะครับ local เป็น 100 นะครับ ไม่มีค่าอื่นนะ โชว์ IP BGP 1 ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวแบบนี้เนี่ยผมจะเล่นเรื่องของค่า weight BGP weight นะครับ BGP weight เรามาดูว่าผมจะปรับยังไง ตรงนี้เนี่ยถ้าตรงเมนู weight ตรงนี้ที่ผมโชว์ IP BGP นะครับ ตรงค่า weight สังเกตเฉพาะ network นี้นะครับ ไม่มีนะ เป็นค่า weight นะครับ ความหมายคือผมจะเอา weight มากำกับ ถ้าค่า weight ใครเยอะกว่านะครับ ค่า weight ใครเยอะกว่าจะให้ไปทางนั้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้บอกว่าตอนนี้มันมาทาง 10.1 อยู่ 10.1 อยู่นะครับตามนี้นะ 10.1 อยู่นะครับ จุด1อยู่นะ ผมจะเปลี่ยนให้มาทาง 10.10 ให้ได้โชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งโชว์ IP แล้ว BGP ให้ยืนยันว่าตอนนี้ ตรงนี้มาทาง 10.1 นะครับผมมีขั้นตอนไว้ อันนี้ตัวอย่าง config ของผมที่ผมเคยทำแบบไว้นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนนิดเดียวนะครับ เปลี่ยนนิดเดียวนะผมทำนะครับ 4 ขั้นตอนทำที่ R2 นะครับ ที่ R2 ผมก็เข้าไปงี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 สร้าง ACL ผมก็พิมพ์นะครับ IP access list ผมใช้ ACL แบบ name ACL นะครับ ใช้ตั้งชื่อว่า weight แล้วกันนะครับตั้งชื่อว่า weight แล้วกันนะ T นะครับ แล้วก็ permit 192.168.1.0 เอาตามนี้ได้เลย นี่ขั้นตอนที่1นะครับขั้นที่1คือผมสร้าง ACL ชื่อว่า weight ไว้ที่นี้นะครับขั้นที่1คือกำหนด ACL ขั้นที่2สร้าง route map ผมก็ exit ออกไปสร้าง route map นะครับผมก็พิมพ์นะครับ route map นะครับ ตั้งชื่อ route map ขึ้นมานะครับ ผมใช้ว่า test weight แล้วกัน test ต้องสะกดให้ถูกนะครับ test weight นะครับ permit ตอนนี้ number ตัวนี้ใส่เป็นเบอร์ก็ได้นะครับ permit 10 เป็นเบสเอาไว้ตอนแก้เฉยๆนะครับ match IP match IP นี่คือ ACL นะครับไอตัว ACL ที่ผมตั้งไว้ชื่อว่า weight อันนี้ต้องใส่ให้ตรง ผมใส่ตรงนะครับ โอเค ถ้า match ทำยังไง ถ้า match นะครับ ให้ set weight เป็น นะครับ set weight เป็น 1,000 นะครับ แล้วก็ exit เอาง่ายๆแค่นี้นะแค่นี้นะครับ แล้วก็อาจจะพิมพ์ route map เพิ่มอีกนิดนึง permit 20 เหมือนเป็นการจบเฉยๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเอาไปใส่นะครับ เอา route map ไปใส่แต่ผมก็โชว์นี้ให้ดูนะครับ exit เข้าไป ผมก็พิมพ์ router BGP 200 นะครับ neighbor ตัว R3 นะครับ R3 neighbor คือ 10.10 นะครับ ให้ใช้ route map route map ที่ชื่อ test weight นะครับ in นะครับ อันนี้คือผมเอา route map ไปใส่ อ่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูกันว่า ตอนนี้ผมโชว์ IP route BGP นะครับ จะให้ดูว่ายังออกทางเดิมอยู่ 10.1 นะ อ่ะ โชว์ IP BGP นะครับ จะให้ดูว่าเครื่องหมายมากกว่านะครับนี่ 10.1 นะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่ 4 นะเป็นการเคลียร์นะครับ IP BGP star นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ต้องไปเคลียร์ทุกตัวเลย soft in นะครับ เดี๋ยวโชว์ดูใหม่ว่าเปลี่ยนยัง โอเคครับสำเร็จครับ นี่นะครับ เส้นทางเปลี่ยนนะครับให้ดูชัดเจนนะ ก่อนหน้านี้นะครับ โชว์ IP route นะครับ ออกทางนี้ 10.1 พอผมเคลียร์นะครับ เคลียร์ IP BGP soft in นะครับ เปลี่ยนแล้วออกทาง 10.10 เดี๋ยวโชว์ IP BGP ให้ดูชัดเจนอีกทีหนึ่งคุณได้เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ เครื่องหมายมากกว่ามาอยู่ข้างบนแล้วทาง 10.10 แล้ว หรือโชว์ IP BGP 192.168.1.0 ดูชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ เบสทางนี้แล้ว เห็นไหมครับ ออกทาง 10.10 โอเคนะครับสำเร็จนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไล่ดูตาม step ผมนะครับเดี๋ยวช่วงนั้นให้ดูว่าผมทำอะไรบ้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือประกาศ BGP ปกติ อันนี้ขึ้นมาเองนะครับ no router 3ขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ขึ้นมาเองนะครับ no signal ขึ้นมาเองนะครับ ที่ผมทำคือสร้าง ACL ขั้นตอนหนึ่งนะครับ สร้าง ACL ชื่อว่า weight นะครับ โดย ACL ชื่อ weight เนี่ย อ่านได้แค่วงนี้วงเดียวหรือง่ายๆคือเราสนใจแค่ วง1 9 2 8 1 0อย่างเดียว ขั้นตอนที่2ผมก็ไปสร้าง route map ขึ้นมา route map ที่ผมใช้ชื่อว่า test weight นะครับ โดยเงื่อนไข test weight เนี่ย route map ตัวนี้จะไปโฟกัส ACL ชื่อ weight ความหมายคือถ้าแปลง่ายคือถ้าเบอร์นี้เข้ามานะครับ เข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ให้ set weight เป็นเบอร์1 1000 weight 1000นะครับ แล้วก็ไป on ตรง routing route map ชื่อ test weight ตรง routing BGP ตรงนี้ครับ เป็น in กับ in เข้ามา เห็นไหมครับ โชว์ให้ดูว่าตอนโชว์ IP BGP เนี่ย มันจะมีค่า weight เพิ่มเข้ามาด้วย ตรงนี้นะครับ 1,000 เห็นไหมครับ ในขณะที่ตัวนี้ไม่มี ใช่ไหมครับเพราะพอมันเทียบเนี่ย พอเทียบค่า weight นะครับ ดูค่า weight ก่อน ค่า weight เยอะกว่าไปทางนั้น โอเคนะครับ ก็วันนี้คงได้ความรู้พอสมควรนะครับ ลองทำตามดูนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในหลับต่อไปนะครับ สวัสดีครับ